สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ ปลดเกียร์ว่างในกรณีที่เราจอดขวางรถคันอื่นนะครับสำหรับรถเกียร์อัตโนมัติเนาะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าผมทำถูกหรือเปล่า อันนี้ทำคลิปสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับ คือจอดจอดรถรถบางรุ่นเนี่ยจะไม่ยอม ให้เราดับเครื่องเลยถ้าไม่ใส่พีถูกไหมครับ อ่า เดี๋ยวทีเนี้ย พอเราใส่พีแล้วดับเครื่องปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ครับนี่ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะมีกุญแจของมัน ฮะ บางรุ่นบางอันจะไม่เหมือนกันครับ หาดูดีๆครับดึงอันนี้ออกมา นี่ เห็นไหม อันนี้ใช้ใช้ขายเปิดประตูก็ได้นะครับจริงๆแล้วอะ แล้วก็ รถบางรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับดูนะครับ นี่เสียบลงไปในร่องครับ จึ๊บเสียบได้ไหมวะ เสียบเบรกด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ เดี๋ยวนะผมเสียบไม่ลง มันเสียบนิดเดียว จะต้องใช้สองมือหรือเปล่า เออใช่ โยกได้แล้วนะครับนี่ ครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ว่างได้เรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมเอาเบรกมือลงด้วยนะ ให้เขาเข็นรถเราได้ด้วยนะครับ เท่านี้ครับ สบายใจแค่นี้รถเราก็เข็นได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ